เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในแมปตัดผมนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้เราเป็นพนักงานใส่ชุดสีส้มแล้วก็กางเกงดำนะครับผมแต่บนหัวนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับผมโอเคก็หนึ่งก็มีอะไรหรือเปล่ามีรถตรงนี้แล้วเออมึงวิ่งข้ามถนนมึงไม่ดูรถเลยวะเพื่อน ว้าครับเข้าหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหเรียกปุ๊บเข้าปั๊บเป็นไงอะจังหวะนี้รถบัสคันนี้นะครับผมผมขอแนะนำรถบัสคันนี้ก่อนนะครับผมมันไม่ได้แบบขนส่งคนหรืออะไรนะครับ ก็คือตอนนี้ก็เป็นร้านตัดผมนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะครับผมแต่วันนี้ขึ้นมามีลูกค้า เฮ้ยลูกค้าไปแล้วขออนุญาตตัดผม โอ้โหและทรงผมมึง คือคุณจะเอาทรงอะไรครับคุณลูกค้าบอกผมได้ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล็มออกก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่มันลากได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันลากได้ด้วยมันลากได้ด้วย แล้วก็เงียบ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 บอกได้ปะ เหมือนมันไม่มีอะไรขาดเลยวะ อ๋อ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะด้านซ้ายมันคือ เบอร์หรือเปล่าก่อนอื่นอ่ะ ผมต้องตัด skinhead ให้คุณลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแล้วเราทำไมเราหมุนไม่ได้ด้วยจังหวะนี้อ๋อนี่ไงเราต้องหมุนแบบนี้ นี่ ลูกค้าก่อนอื่นผมขออนุญาตตัดให้คุณลูกค้าก่อนเราก็ต้อง เอาเบอร์ลดลงนะครับผมแล้วเราก็ต้องไถด้านข้างคือ ยอดผมที่ฮิตสมัยนี้นั่นก็คือยอดตรงแบบ เขาเรียกว่ายอดอะไรวะ เปิดข้างนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> ผมก็ขออนุญาตตัดออกให้หมดเลยนะครับผม คือ เราก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่ามีอะไรยังไงนะครับ ปุ๊บคือเราต้องเปิดข้างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราก็ต้องเปิดข้างให้หมดเลยนะครับผม โอเค จังหวะนี้ก็ตัดไปเลยนะครับ คือเราต้องทำให้มันเรียบๆหน่อยนะครับ ลูกค้าคนแรกของร้านเรานะครับ ผมไว้ใจได้เลยนะครับคุณลูกค้า คุณเป็นคนแรกของผมนะครับผม โอเค โอ้ my god ไม่เป็นไรครับผมแค่อุทานว่ามันมันหลอกเกินนะครับผมกระจกกระจกร้านเราแบบ ไม่มีนะครับ กระจกแบบทุกคนดูดิ ไม่สามารถส่องได้นะครับผมมีก๊อกน้ำให้ บริเวณด้านนี้เราก็ต้องเอาออกอีกสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ทำไมผมตรงนี้มันย้อยลงมาวะ ผมตรงนี้มันย้อยลงอ่ะขอตักตรงนี้ออกนิดนึงนะครับผม ลุกเสร็จแล้ว เราก็จะผูกผมนิดๆหน่อยๆนะครับคุณลูกค้า บริเวณด้านบนของคุณลูกค้าปุ๊บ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  เพื่อให้มันแบบมีสีสันขึ้นแล้วก็สามารถปัดเป๋ได้นะครับคุณลูกค้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมตรงนี้มันขึ้นมาได้อะ ตัดออกตัดออกคุณลูกค้าพอดี มันมีผมที่เกินมานิดนึงนะครับผมคิ้วลูกค้าก็ไม่ต้องเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงปุ๊บ ปุ๊บเราก็อ่าปัดนิดนึง ปัดไปฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่เฮ้ยอะไรเขียวๆวะคุณลูกค้าแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเอาออกก่อน โอเค ปึ๊บปึ๊บแล้วก็สีผมเนี่ย สีผมนะคุณลูกค้าผมแนะนำนะ เราจะมีสีเขียวให้นะครับผม เอานี้ ปุ๊บ ตรงนี้ นี่นี่ปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่สีดำดิเอาสีเขียวสีเขียวต่อไปครับคุณลูกค้า สีเขียวปักปลายนะครับผมคือมันจะปกปิดผมเสียให้ ได้สักนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้าแล้วก็เชิญออกจากร้านได้เลยครับผมโอ้โหได้ตังค์มาสี่ดอลแล้วก็ได้หนึ่งดาว <laughs> ผมสมควรได้ดาวหรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนตัดหรือเปล่าขึ้นไปตัดหรือเปล่า ตัดหรือเปล่าเออขึ้นไปตัดไหม ตรงนี้อุ้ยทรงผมเดดล็อกอะไรโอเค <laughs> ตอนนี้ มีช่างรับตัดผมนะครับผมก่อนอื่นคุณไม่มีผมผมต้อง ทำการปลูกผมให้ก่อนนะจ๊ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้เราก็ต้องปลูกไปก่อนนะทุกคน นี่ช่างตัดผมแบบบ้างแล้วก็ตัดผมให้กันเองนะครับ แต่วันนี้เราก็ต้อง ใส่ไปนะครับอ่า วิทำไมมันเกิดแบบนี้วะมันไม่เกิดแบบตรงๆดีๆวะ อ่างงเหมือนกันวะ ใส่ดีๆใส่ดีๆ นะครับผม ปึ๊บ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  นี่ โอ้ my god เราสามารถฉีดค้างได้ปะโอ้ฉีดค้างได้เว้ยไม่ต้องกดจิ้ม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 ก็ได้มันสามารถฉีดค้างได้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บเราก็ต้องใส่ผมไปให้เยอะๆก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ โอ้ ทรงผมอย่างเท่อะทุกคน นี่ตรงนี้เราก็ใส่ไปนะครับ เอ้า คุณลูกบอกทำไมคุณลูกค้า โอ้ผมกำลังแบบ ไอ้นี่ให้คุณเลยเอาเอาเอาคุณลูกค้าผมไปแล้วเอา เอาแล้วทำไมตอนนี้ผมออกไม่ได้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นตอนนี้ผมผมติดติด โอ้ my god เฮ้ยคุณลูกค้ามาเหรอ เอ้าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณลูกค้าไปแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องไปหน้าร้านไปไปเรียกลูกค้าก่อนทุกคน สวัสดีคุณลูกค้าครับคุณเคยจะเข้าร้านผมไหมร้านผมนี่คือตัดผมนี่อันดับต้นๆนะครับผมของเมืองแห่งนี้นะครับผมรถบัสก็อยู่ตรงนี้จะ สามารถขึ้นได้เลยนะครับ เคยจะขึ้นไหมคุณลูกค้าครับขึ้นหรือเปล่านะครับผม ปุ๊บมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมผมนั่งเป็นแบบนั้นวะ คุณขึ้นผมผมผมพร้อมครับผมพร้อมบริการผมมาแล้ว ปุ๊บจังหวะนี้ผมพร้อมบริการนะครับผมแบบนี้คุณลูกค้าบอกว่า จะมาตัดผมมา ผมเขาเรียกว่าผมไม่มีใช่ไหมครับผมจัดการให้นะครับ คุณลูกค้า รอสักครู่นะครับ เฮ้ยทำไมปลูกผมไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ย ปลูกผมไม่ได้ตรงนี้เราก็ต้องตัดออกก่อน ตัดตัดก็ไม่ได้ เราต้องหวีให้ลูกลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ใจเงียบเงียบเงียบตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมปลูกผมไม่ได้อะ เนี่ยมันปลูกไม่ได้ทุกคน งงเลยอะ ตัดดิ จะเลี่ยนตัด ปุ๊บปุ๊บผมหน้า โอ้โห ดูผมหน้าเลยอ่ะ ปล่อยให้คุณลูกค้าไปครับ ผมได้สาม ดอลนะครับผม คือคุณลูกค้าไม่ไม่ไม่เอาอะไรมากนะเมื่อกี้ ผมจะปลูกผมให้ก็ไม่เอานะครับ จะจะตัดให้ก็ไม่เอา ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอ้แล้วผมเผลอขึ้นมานั่งอีกแล้ว ปล่อยผมออกไปที ผมเผลอขึ้นมานั่งเนี่ยลูกค้าเข้าเลยปล่อยผมออกไปหน่อยนะครับผม อยู่ดีๆก็บั๊กไป คือคนที่นั่งอยู่แบบนี้น่าจะบั๊ก <laughs> แล้วก็วิ่งออกไปคุณลูกค้าครับตังค์ยังไม่ได้จ่าย เฮ้ย คุณลูกค้ากูติดบันได ลูกค้าติดบันได อะไรครับ โอ้โห คือเหมือนเมื่อกี้แบบ กำลังแบบเช็คผมตัวเองว่าเฮ้ยกูจะยังไงดีวะเนี่ยกูจะไปต่อหรือกูจะมาแบบยังไงกับร้านนี้นะผมนี่คุณลูกค้ามาแล้วไหนวิ่งไปดูดิคุณลูกค้าเป็นยังไง สวัสดีครับคุณลูกค้าครับแล้วก็วิ่งโอ้โหแดงแป๊ดมาเลยเมื่อกี้กูมองเห็นสภาพแล้ว เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเค ลูกค้ามาแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ อ่าลูกค้าต้องการตัดผมหรือเปล่าครับ ไอ้แดงๆบนหัวนี้ก็สามารถเอาออกได้ ผมสามารถเอาออกให้ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดไปก่อนนะครับผม เบอร์เบาๆไปก่อนนะจ๊ะ คือตอนนี้ผมสามารถปลูกผมได้หรือเปล่าวะ อ่า มันมันไม่ได้วะ โอ้ยนี่ไงตัดตัดกรรไกรตัดได้แล้ว มันยาวเกินมันยาวเกินเราก็ตัดออกก่อน ปึ๊บ อ๋อคุณลูกค้าต้องการให้ผมตัดหัวให้โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัดหัวตัดผม แล้วก็ตรงนี้ก็ย้อมเป็นสีดำใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ต้องย้อมเป็นสีดำ ไม่ใช่เขียว กดผิดต้องเป็นสีดำ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันย้อมเป็นสีดำไม่ได้ ผมก็ตัดออกเลย เฮ้ยทำไมผมมันเกิดเร็วจังวะ ในผมลองหวีดูดิ อ่ะผมลอง <laughs> โอ้โห คือคุณลูกค้าครับผมผมรู้สึกว่าผม เกะกะหัวหัวคุณลูกค้ามากเลย ขอตัดออกก่อนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มันใช้ไม่ได้จังหวะนี้คือตัวเกมมันก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับผม จังหวะนี้มันก็ต้อง มีบั๊กมีอะไรอยู่นะครับ คือผมต้องทำไงวะเนี่ย ฮะผมต้องทำยังไงนะ คือมันเอาออกมันก็ออกไม่ได้เนี่ย ปุ๊บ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 โอ้โห คือแค่นี้คือคุณจะเอาแค่นี้ผมย้อมสีดำคืนให้เนี่ย ไม่เอาด้วยเอาแค่นี้ แค่นี้หรอหรือมันบั๊กวะน่าจะแค่นี้แหละ ปุ๊บไปได้ตังค์ห้าห้าเหรียญ แล้วก็ หนึ่งดาวนะครับผม คือเอาแค่นี้ แล้วทำไมหัว หัวยังแบบมันแดงอยู่เลย โอ้ my god โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแมปนี้นะครับผมก็ยังมีบั๊กมีอะไรพอสมควรนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นเบื่อๆแบบคลายเครียดแบบถอดสมองเลยก็สามารถมาเล่นที่แบบนี้ได้นะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะบ๊ายบาย